สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel พี่น้อง บ่าวเฒ่าไทยบรรยากาศให้เบิ้งพี่น้องมืดฟ้า นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบิ้งท้องฟ้าพี่น้องนะครับที่บ่าวเฒ่ายืนอยู่นี่มืดดำมืดนี่พี่น้อง คุณนะครับผม นะครับเริ่มลงไปปล่อยแล้วเอา เดี๋ยวไปขั้วบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับไปเบิ้งเมนูน้ำกัน นะครับเดี๋ยวฝนจะตกก่อนนะครับผม ไปย่างก็ไปหาเจ นะครับเพื่อนบ่าวเฒ่าก็อยู่นี่ละลูกศิษย์ปู่เสรีสกล
เศร้าเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดพอ
เอารอได้พี่น้องเด้อนะครับสองตัว มาตัว แม่นของปูที่หัวที่แล้วแปดหนึ่ง มันเป็นแปดเจ็ดซื่อแปดมาแปดเจ็ด
ก็สิ
เนาะ
สมบังแล้วล่ะ
เอาพี่น้อง อ่า รอพี่น้อง เอฟ ซี ถามกันเขามาหลายอยู่ปู่เสรีสกลวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนบ่าวเฒ่าจะไปหาปูนะครับจังรอชมรอฟังน้ำกัน
มาแก้มือไหม
กวย ไปกวยไปกวยไป ไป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 หาเจลอตเตอรี่ โอ้พี่น้อง โอ้โอ้เห็นอีหยังแปลกไหมวะท่านผู้ชมนะครับ อ่าขั้วหมลงปงเปง นะครับยังท่านได้เฮ็ดไหมดอกพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าย่ามใดจะเฮ็ดสตูดิโอขั้วบ่ลงปงเปงอ่ารอก่อนพี่น้องรอก่อนอันนี้ตะวินนะครับเพิ่นขึง อ่าขึงผ้าใบพี่น้องนะครับขึงผ้าใบเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับพี่น้อง นี่ครับขั้วบ้านเฮาขั้วง่ายๆนะครับวิถีให้เห็นแบบวิถีบ้านๆเฮานี่แหละขั้วบ่ลงปงเปงหม้อแหกแต่กระเปาะแหกกระโปะ เอ่อห้อยตามกำพงกำแพงนี่แหละชีวิตบ้านเฮา อ่า เจแล้วก็เฮ็ดกับเขาวพี่น้อง อ่า เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี กะอ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่โอ้ลงดีแล้วเจเนาะ
โล่งอยู่
โอ้แบ็คเก่าแบ็คเก่าอันเฮาบ่เหลือไว้เสียกฟางเฮาอ๋อเพิ่นเฮ็ดดีเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเห็นว่า นะครับตะวินเพิ่น
ว่ามาลองโป้งเป
อ่า เฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดใส่ไปก่อนเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเฮ็ดใส่ไปก่อน
พ่อได้เนี่ย อันนั้นบางเตาก็เลยยับไปพุ่น
อ่าอันนี้จับดาแล้วจะร่มไว้เจ้
เออ
ฝนจะบ่ห้ามเฮาบ่ขึ้นเนี่ย
ว้ายบ่แน่ขึ้นผ้าขึ้นฝนบ่าวเฒ่าเอ้ยมืดแปดด้านเลยบ่เป็นหกด้านแปดด้านเลย
ป้า เจ้ เจ้ บ่าวเฒ่าถามเนี่ย คือได้ยินว่าผู้ใดมาหาลอตเตอรี่ตัวใด
เอาสิเว้าอันนึงสู่ฟัง
เออ
อันนี้เจ้เว้าให้อันบ่าวเฒ่าก็ไปงานเนาะก็บ่ว่างเจ้ก็บ่มีเวลาได้เว้าสู่ก็เว้าในคลิปอยู่ว่าอย่าได้เว้าสู่บ่าวเฒ่าฟัง
เออ อืม บอก บอก บอกเป็นหยังบอกแม่หมูไปแล้วบ่
สิเว้าอันนึงสู่ฟังนะ
เอาบ่เออเออ
นั่งอยู่เพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ทั้งเจ็บเคียงสิไปบ่นอบ่ไปสายประมาณสองโมงกว่าบ่าวเฒ่าเอ้ยเจ็ดเก้า
เออ อืม
มีเป็นร้อยใบก็เอาร้อยใบเอาโตก็ได้ว่า
เขาเจ้ามาแต่ใส่
เจ้าสิถามอิหยังร้อยใบฉันก็ขายแค่นี้ก็ได้วางซี
เออมีแค่นี้เขาเจ้าหมดเล่นบ่
เอาให้เราได้สุดเดียวแต่ว่าโตกลับเพิ่นบ่เอา
แต่เราว่าเขาเจ้าว่า เออ
แต่ว่าเจ้ไปงานตุยขาวดำ
อืม
อันเพิ่นเอาโตกลับนำ
อืม อืม
เจ็ดเก้านี่มีเท่าใดเอาเบิด
เอาเจ มาพี่มันตรงกับไอ้
นครพนมบ่
ตรงกับนครพนมมามุมนี่ก็ได้เจ
บ่เดี๋ยวสวดฟังเจ๊กะเจ๊ว่าสิ
เอาคือเป็นมันมืดมาพี่มาพี่แจ้งแจ้งนี่เออกับแบ็คเก่า
ฮะ เจ๊ว่าจังซี่ เอา
เออ
เพิ่นว่าอันเจ๊ผมซื้อเจ็ดกับผู้ชายเด้
อืม เออคนเอาตัวเจ็ดกับ
เจ็ดเก้าผมบ่กลับ
ตัวเดียวโอ
อ่าเพิ่น้ว่าเพิ่นมาจักเพิ่นมาอีหยังมางานอีหยังเขาก็บ่รู้เพิ่นว่าเพิ่นไล่ซื้อมาเห็นเห็นนำทางสิเห็นคือจังเจ
อืม ลอตเตอรี่เอาหมดมันบ่
แม่นค่ะเจ็ดเก้าเพิ่นเหมาเอาเลยประมาณสามสี่เจ้าเพิ่นบอกก็เลยถามย้อนว่างวดที่แล้วถูกบ่ค่ะ
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกเจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม
ค่ะ
ตรงกับ จากนครพนมไหมาเนาะเจเนาะเอาพี่น้องนะครับเจเพิ่นว่าเราให้ฟัง
แมน แมน
นี่ละเอาเมนูอย่างไรเจหมอคือหวนหวน
หวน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 
<laughs> เออ
สิต้มไก่เบาเท่า
เออ เจ็ดเก้าบ่กลับมันบ่เจเจ็ดเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ด
บ่กลับ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าบ่ต้องกลับ
บ่
อ่า เจ็ดเก้าไม่ต้องกลับ
บัดนี้เจ๊ก็ได้ว่า
อืม
เจ้าถือบ่งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นถือ
ถึงตัวใดงวดที่แล้วมันถึงตัวใด
แปดเจ็ด
โอ้
เพิ่นถือ
ของแมนเป็นหาลอตเตอรี่ไอ้เนาะเจเอามาแบ็กกราวทั้งผีด้วยเจเอาอีกแล้วเนาะจะได้เฮ็ดรูปไปให้เจงามๆพี่น้องเออ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เจ๊เจ๊กระสอแล้วค่ะอยู่เด้เอ้าเพราะว่าขายลอตเตอรี่มาหลายหลายปีนี้ไม่มีใครมาถามเป็นร้อยใบเขาบอกว่าผมไม่ได้ขี่คุยผมเอาเบิด
เออเออ อืม จะเมาตัวเดียวเป็นร้อยใบโอ
แมนเจ๊ว่าโอ้ย
้
มาขายนี่สิบปีไม่เป็นมาถาม
เจ็ดเก้าเล่นมาเจ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม เจ็ดเก้าได้พี่น้องได้นะครับงวดที่แล้วเพิ่นถูกแปดเจ็ด
แมน
ของแมนเพิ่นได้ลอตเตอรี่งวดนี้เพิ่นเลยหาเจ็ดเก้า
ไม่กลับ
เอาพี่น้องหาได้โชคน้ำเพิ่น
ก็ก็เจ๊สิซื้อไหม
แต่ เขาเจ้ามาแต่ใส่หูจักน้ำเขาเจ้าวะ
เพิ่นนั่นอ่ะ
หูตะพ่อวะเขาเจ้ามาพ่อแผงเจพอดี
มาพอแผงเจเพิ่นก็เล่ารายละเอียดทุกฟังเพราะว่าสงสัยว่าร้อยวันพันปีมันไม่ผู้ใดถามว่าเป็นร้อยไปเพราะว่าเราไล่ไล่ไล่น้ำทางมาซื้อเลยพอใส่เบิดเจ๊ก็สอบเพิ่นอยู่
นะ เราพออยู่ใส่เราหมด เออ เออ
อ่า โตเดียวเม็ดเดียวเลยที่เบาเถ่าบอกกลับสามใบเหลือสามใบยังว่าเอาของเจของตอนเราได้น้ำเจคู่เดียวเพราะว่า
เจ็ด เออ ของเจเหลือคู่เดียว
แมน
เออ
อ่า
เอาเมนูอย่างไรเจ
ตรงตรง
เราก็ตื่นเต้นน้ำเจตลอดพี่น้อง
เอาอีหลี จนเจ๊ว่าโอ้ยว่าสั่นเด้
อืม ต้มไก่พี่น้อง
ต้มไก่บ้าน
ได้ไก่บ้านท่านผู้ชม นะครับอาจจะบริทายตอนกินให้เบิ่งได้อพี่น้องได้อมื้อนี้เพราะว่า
เกี่ยวกัน
ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วต้มไก่ใส่นี่พี่น้อง
ฝนมาแล้วค่ะ ใส่เห็ดฟาง
ใส่เห็ดฟางพี่น้องนะครับผมต้มเป็นต้ม
จังว่าเจ๊ว่าโอ้ยร้อยวันพันปีมีวิถามนานเบ้าเท่าหลายปีแล้ว
ใส่เห็ดฟางกับแซ่บ อืม อืม ต้มไก่ ท่านผู้ชม ไอ้นี่พี่น้องบางแรกมากอะอ่าเห็นอันนี้ท่านผู้ชม ตาวิน
นึกเจ้า
ตาวินเพิ่นเฮ็ดน้ำพริกกะปิไว้แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ครับทอดปลาทูเขาเรียกว่าปลาทูน้อยพี่น้อง
ดูหน่อย
บ้าวเท่ากับ
เจ๊ก็คือหิวเจ๊ก็มากินเห็นมาเจ๊กินง่ายดิ
มาหิว อันนี้กุ้งมือขึ้นนะครับกุ้งมือขึ้น แล้วเห็ดแซ่บแซ่บพี่น้องน้ำพริกกะปิ
ปี
มะเขือแข้งกินหมดแล้ว
มะเขือใหญ่บ่มีไปกินเลยนี่
นะครับอ่า กินกับปลาทูทอดตัวหน่อยแล้วเห็ดไปตั้งแต่เช้าบ้าวเท่าไม่ได้กิน
ก็เถาเป้า
ฮะ ท่านได้สุกบ่เจ๊
ย่างค่ะสิเฮ็ดแก้วส้ม
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับผม ก็เจ้าหาตัวเดียวเลยนะเจ๊
แม่นบ่าวเฒ่า
อืม
หาตัวเดียวเจ๊กะซอนาซอหลังงวดที่แล้วเจ้าถือบ่ค่ะก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นถือ
เออ อืม
เพิ่นถือตรงๆเลยดิ
อืม
ที่ออกแปดเจ็ดและเจ็ดแปดนั่นแหละ
แปดเจ็ดงวดที่แล้ว
แต่ตอนนั้นเพิ่นกลับแต่อันนี้เพิ่นบ่กลับถามว่าบ่กลับบ่ค่ะบ่บ่บ่
เออ อืม อืม
นี่เท่าไรเอาบ่
โอ
จนเจ๊อ่อ้นซ้อนเนาะ
เออ
มามั่นใจเลยเนาะคิดว่าอยู่
ตัวกะตาตัวกลับเจไปงานมีคนเอาตัวกลับเก้าเจ็ด
แมน
อ่าตาเพิ่นเอาน้ำเจแต่เจ็ดเก้า
แมน แมน
เอาท่านผู้ชมนะครับหาผู้ใดมัก อืม
ค่ะ
อ่าเจ็ดเก้าตัวเดียวเม็ดเดียว
ก็เป็นแนวทางมาเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังซื่อดอก
เจจังหวะแล้วเราว่าเอาเบาเถาสั่นเออเพิ่งจะเคยพ่อคนมาหาอ่าลอตเตอรี่ตัวนี้ตัวเดียวเขาเจ้าจะเป็นร้อยใบ
ค่ะ จ้า
แต่ว่าเขาเจ้าจอดบางไหนเขาเจ้าพ่อเขาเจ้าออกมาเล่นบ่
ค่ะ เอาเมิดเพิ่นเลี้ยงมาเลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้สี่หาเจ้า
อืม อืม
เพิ่นเอาเบิดเพิ่นกวดแบบว่าเหมาในในแผงนั้นแต่
ในแผงอ่าคือเอาแต่เจ็ดเก้า
แต่เจก็บอกเพิ่นว่าเจบ่ได้ขายหลายเจมีเท่านี้เพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นเว้าความเป็นมาให้เจฟัง
เออ อื
ค่ะ
มเอาตามหมดหาได้โชคน้ำเพนเนาะเจเนาะ
ค่ะก็เลยอยากมาเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังซื้อดอก
ถ้าได้สุกบ่เจ
ใกล้แล้วค่ะ
จังไม่กินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับ
เกี่ยวจักน้อยแล้วก็สิเอาเป็ดลง
เจแล้วเคี่ยวไก่ นะครับต้ม
ค่ะจักน้อย
ต้มไก่บ้าน
แต่แซ่บแต่แซ่บบ่าวเฒ่า
อ่าเป็นต้มเบาเท่าได้ไก่มา
อันนี้จองดอกปีกนี่
อ่า ไก่บ้านท่านผู้ชมมาต้ม
นี่ตับไปอยู่นี่
นะครับผม สามคนมื้อนี้
แม่หมูจะโทษเอิญลูกอยู่ดอกจักมากบ่มาก
เออโทษกันไม่หมูไม่กินน้ำเฮานะ
ค่ะ
อาจจังจะใส่ไอ้
เฮ็ด
เห็ดฟาง
แต่ว่าเจ๊ว่าสิเผาพริกอันลงบ่ดีบ่มันหอมนี่ค่ะเจ้าว่า
ที่จริงมันต้องเป็นพริกทอดแต่เจ๊
ใช่
อ่าเป็นพริกทอด
ทอดก็ได้
ต้มยำ ง่ายๆเท่านี้แหละเจ๊
เอาทอดให้ปิ้ง
ธรรมดาพริกทอดเนี่ยเขาเจ้าจะทอดทอดพริกทอดแล้วเขาเจ้าจัง
ทอดเอาลง แมน
ขยี้ขยี้จักหน่อยเลือเป็นเม็ด
เอาอยู่บ่ที่ทอดให้
บ่เจบ่
เอาหัวมันละนอกกระสัน
อ่า ฝนก็คือส่งจะตกพี่น้องย่านฝนตกห้ามเจพร้อม
อยากตกห้ามแต่กินได้ดิเตี้ย
เออย่านตกห้ามเจพร้อมท่านผู้ชมนี่
แซ่บอยู่มื้อนี้โอเคอยู่
เออ อืม
มาเฮากับบ่อึดดอกมันกำลังไง
เอา บักนาวพี่น้อง
อ๋อโดกอยู่
เตรียมต้นแล้วป้าดบักนาวเจเสร็จเลยเจมันมืดเห็นบ่
นี่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าละ ไม่ได้เห็นแล้วเนาะบ่าวเฒ่ามาสู้ให้เพิ่นเบิ่งแม่พี่
อืมป้าดพี่น้องพี่
เป็นจังซี่ล่ะอยู่ทางพุ่นเต็มอยู่พุ่นน่ะบ่าวเฒ่าเป็นเงาเป็นเงาอยู่
เมื่อนั้นบ้าวเทาพูดน่ะพี่น้อง มีเม็ดบ่คือเห็น
ไรเม็ด
ไรเม็ดแล้วบ่เจ
ไรเม็ดเลยของเจบ่มีเม็ด
อืม เมื่อนั้นบ้าวเฒ่าซื้อบักหน้ามาเจเลยว่าเอาเจ้าซื้อมาหยังบ้าวเฒ่าว่าซั่นบ่เห็นบ่
นี่ไหนบ่าวเฒ่าละเป็นงอนๆอยู่นี่เห็นบ่นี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 ่
เออ นี่ เจแล้วว่าบ่เอา <laughs> บ้าวเฒ่าเจ้าเป็นต้นบักหน้าก็เลยว่ามันทันได้แก่พี่น้อง
ละ มีบ่พันมาจะใส่
มันทันได้แก่
ดองเพิ่นตอนมาให้
อ่าดองจากเมืองเลย
ตอนมาตะพุ่นค่ะ
อ่าจากเมืองเลย
เพิ่นก็มาปลูกให้พร้อม
เออโอ้งาม
ไรเม็ด
ไหลเม็ดไหลเม็ดพี่น้องเบิ่งท้องฟ้า ฝนคือคักเทะละเจ
คันอยู่บ้านเพิ่นดินมันดีดมิดหน่วยซ้ำผีได้เบาเถ่าซ้ำกำปั้น
แม่นบ่ อืม
ดูนี่มัน
ต้มไก่พี่น้องมื้อนี้เมนูต้มไก่
เดี๋ยวนั่นแล้วเดี๋ยวเจ๊เก่าลงแล้วไก่เปื่อยแล้ว
สตูดิโอพี่น้องแต่วินเฮ็ดไหม
ที่ว่าบ้านที่แรกเบาเบาเต่าแต่วิ่นเลยแบนแล้ว
เอาเจ๊ไอ้
อื่นฮะ
ขันย่ำฝนก็จะได้ห่มมาใส่ก่อนบ่
ค่ะ
เจแล้วมีห่มนี่พี่น้องห่มสำรอง
เอาปูนใส่แล้ว
พี่น้องย่ำฝนเจแล้วก็ห่มเออ
ลูกทุ่งลูกทุ่งดี
อืม
อืม
ง่ายๆนะเจนะ
โอ้ยง่ายๆอยู่พิธีรีตองยังกินก็กินเฮ้ามันว่าเบา
เอ้า เอฟ ซี ก็มีถามมีด้วยเจฝันอีกบ่ว่าซั่น
ยังยังฝันเดียวเดียวล่ะ
ของเจฝันก็ฝันเจหกเก้าหาพี่น้องเขามาแล้วสองงวด
หกเก้าห้า
อืมหกเก้าหาเออตรงกับเบ้าเถาพร้อม
ไปจุดทูปกะอีหยังแปดห้า
ห้าหกอืมแปดห้าหก
ห้าแปดห้าหกนี่แหละ
แปดห้าหกแต่อะไรว่ากับหกเป็นเก้าก็ตรงกัน
ค่ะ
เออโอ้หกห้าห้าหกก็ตรงกันได้เจ
ค่ะ
กับเลขฝันเจนะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขฝันเจถ้าตัดสองตัวกะหกห้าห้าหก
ตัดเอา
อืม
มันพูดมากก็ตัดเอามันเป็นไปได้เบิด
อืม อืมเอาจังมานี่แหละท่านผู้ชมอ่าพอดีมาไทย เอฟ ซี เบิงนะครับคึมฟ้าคึมฝนคือฝนจะตกสนองมาไทยนี่เจก็เลยว่าเล่าให้ฟังนะครับมีคนมาหาลอตเตอรี่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ค่ะ
เจ็ดเก้าเขาจะจะเป็นร้อยใบท่านผู้ชม
ค่ะ
อืมเขาจะจะเป็นร้อยใบนี่จะไม่กินข้าวแรกน้ำกัน
มากินข้าวแรกน้ำกันนี่แหละกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนี่ละ
อ่า นะครับจะไม่กินข้าวแรกน้ำกันนี่แหละต้มไก่ใส่เห็ดฟางนะ
นี่สิเฮ็ดแก้ว
เห็ดแก้วพริกผงง่ายๆเจ๊
ค่ะ
เห็ดแก้วพริกผงง่ายๆ
โรยเล็กๆน้อย
อืมเอานะครับท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้าปุ่นนะต้มไก่บ้านไม่กินข้าวน้ำกัน อืมไก่สุกแล้วแล้วก็เอาเห็ดลงพี่น้องเพราะว่าเห็ดมันสุกไว้
เนียน
ใส่เหมือนระเบิดเจขึ้นไรเนี่ย
บ่ก็ใส่เบิด
เอาไว้ไทยต้ม
ต้มซุป
เอาไว้ไทยต้มตำต้มซุปตำแจ่วเขาก็ได้เด้
ได้บ่ใส่เบิดแล้ว
เอามือหลังขึ้นอยากไอ้นี่ดิเจ
เฮ้อ
ซุปหน่อไม้สมเขามีแล้วบ่
เอาไม่ได้เพราะได้ไปใส่ซอส
เออหน่อไม้สมพี่น้อง
มีสิกินบ่
เอาท่านผู้ชม
เอาไป
นะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่นะครับผม
ค่ะ
หาได้โชคน้ำเพลินได้อพี่น้องเด้อนะครับลอตเตอรี่ปัญหาเจ็ดเก้าตัวเดียว
เนียน
อ่ะนะครับผมพอกันคลิป
เรือมันเข่าเนาะ
พอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ